ตากม่วงแผ่นก่อนมันมานอนโกนหลุดขอดอยู่ แกบห้องอีพ่อวน
เอาไฟมาสุมหนีก่อนนะ
ทุบหมดออก
เอาไฟสุมหมดออก
อืม ไอ้จ่อเพียง จ่อจ่อ
เดี๋ยว มีหอดไข่บ่หอย
เป็นแนวอะไรใครบอกให้
คิดว่า
มันเพิ่นแล้วอ่ะ นี่มันสิหมอดผมพี่
เอาเอาง่ายไหมง่ายไหม
ว่ามันแดงหรอ
เข้าไปอยู่ โอ้ยติดแล้วนะเนี่ยมีเบอร์อยู่
เปิดบ่เป็นอีกโอ้บอกเพื่อนได้หมด เมื่อกี้ว่า
พันพันโบราณพันโบราณ
แม่นดับหรอบ่
นุ้ย
ดีดีว่ะ
โอ้ยมันดับแล้ว
เอามาจูนไหม
โอ้ยมันแน่นโพด
บ่บ่
โตมาเบิ่งเตี้ย
ลุกบ่ได้หอนแห้งกระบอก
ไปลงบึ้มแล้ว
นี่เด้เกี่ยวมาแล้ว
นี้ลงไปบุ่ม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 เนี่ย
พวกแกเบิดเป็นเฮียลง
เจ็บมองมันกินมั้ย
ดูไปว่าในยึด
มันคือบ่มีไฟ
ควนเลยเดี๋ยว ต่อไปเป็นการไฟลุกแล้วนะ ควนเบิดแล้วแกเบิดแล้วนะแกประมาณหน่อยปวด เหลืองมาจะครึ่งสอบด้วย
ก็ต้องเฮ็ดอาวุธเฮาใหม่ มาถึงทางแล้วอาวุธเฮานี่
อืม